ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Maprang อีกแล้วนะคะ ในช่อง Maprang Channel ค่ะ วันนี้เราก็มาทำคลิปเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าเหมียวแล้ว แต่ว่านี่ เจ้าเหมียวมานั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เองค่ะ อีกตัวหนึ่งก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> ชีวิตอยู่กับเหมียวเหมียว แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับความสวยความงามในด้านผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำในการทำผมลอนนะเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เคยรู้จักกับ Maprang ในชีวิตประจำวัน หรือคนที่เคยเห็น Maprang เขาจะชอบถามว่า Maprang ใช้อะไรทำผม อะไรเงี้ยแบบใช้เครื่องแบบไหนทำไมผมมันถึงอยู่นานอะไรเงี้ย นี่ Maprang จะขอแนะนำนี่ จริงๆอ่ะเครื่องเนี่ยมันออกมานานแล้วนะทุกคน ทุกคนน่าจะเคยเห็น คนอื่นนะเขาอาจจะแบบรีวิวไปแล้วเยอะอยู่พอสมควรเครื่องนี้เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆ นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นไง สี น่ารักมาก Maprang ซื้อได้ประมาณน่าจะปีหนึ่งแล้วแหละทุกคน มาแนะนำว่ามันใช้ดีจริงๆ หรือวิธีการทำผมของ Maprang นั่นแหละว่า Maprang อ่ะชอบทำผมแบบไหนอะไรเงี้ย ใช้เครื่องนี้ก็ต่อเมื่อแบบไปเที่ยวไปเรียน หรือต้องการไปคาเฟ่ทุกคนผู้หญิงน่าจะเข้าใจ ไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ ก็เลยต้องทำผมด้วยเจ้านี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำผมด้วยเครื่องม้วนผมอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราทำการเสียบปลั๊กไปแล้ว เดี๋ยวทำการเปิด นี่วิธีการใช้นะคะ มันจะมีปุ่ม เปิดปุ่มปิดอยู่ตรงนี้เนี่ยปุ่ม power ดูสิทุกคนใช้มาปีนึงแล้วนะทุกอย่างมันลอกไปแล้วอะ เนี่ยแล้วก็กด on ปุ๊บนี่ทุกคนสังเกตเห็นไหมอะมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็รอเครื่องเนี่ยร้อนไวมากรอประมาณ5 นาทีสามารถใช้ได้เลยก็มันก็จะมีปุ่ม นี้เนี่ยหมุนซ้ายขวาใช้ได้ทั้งสองฝั่ง มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ Maprang ก็จะทำการแสกกลางก่อนตอนแรก หรือว่าถ้าใครแบบแสกเป็นคนแสกข้างอยู่แล้วก็แสกข้างก็ได้ หรือใครแสกยังไงก็แสกอะไรประมาณนี้มันกึ่งกลางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้แล้วก็เอาไว้อย่างนี้แหละไม่ต้องสนใจมัน หรือถ้าใครมีกิ๊บหรือมีอะไรก็หนีบเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ว่า Maprang ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แล้วก็แบ่งผมฝั่งนี้อีกครึ่งนึง นี่ อันนี้เราก็จะใช้ยางหรืออะไรอะ มัดไว้ก่อน Maprang เป็นคนผมหนานะคะมันไม่สามารถทำทีเดียวได้อะทุกคน นี่แล้วก็จะแบ่งประมาณครึ่งหัว อันนี้เราก็แบ่งนี่ แล้วก็ Maprang จะเอาข้างล่างเอาแค่2ช่อเห็นไหม อย่างเงี้ยทุกคนเอาข้างล่างอะ Maprang เอา2ช่อพอ ปางก็จะม้วนช่อที่อยู่ข้างหลังก่อน นี้แล้วก็หวีหวีก่อน เนี่ยแล้วก็เอาเครื่องอ่ะผมอ่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาผมเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กด มันจะมีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาพยายามทำให้มันม้วนออกนะมันจะสวยกว่าม้วนเข้าเพราะว่าถ้าเราม้วนเข้าอ่ะหน้ามันจะทำให้เราอ่ะหน้าแก่เราพยายามม้วนออกไปข้างนอกให้มันออกไปจากตัวทุกคนให้ลอนมันไปอย่างเงี้ยให้ออกไปอย่างเงี้ยอย่างุ้มเข้า เนี่ยแล้วก็ นี่พอผมใส่เข้าไปแล้วก็กดปุ่มมันก็จะหมุนเองอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะคะ เป็นยังไงง่ายไหม ทำผมง่ายมากเลยเนี่ยแล้วก็นับไปประมาณ10 ถึง 15 วิ Maprang จะประมาณแค่นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15โอเคนี่แล้วเราก็ค่อยๆเอาเครื่องออก นี่ เป็นยังไง เด้งดึงดึงแต่ว่าตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะ เราเอาไปไว้ข้างหลังก่อนอ่ะแล้วต่อไปเราก็ทำช่อต่อไปได้เลย ช่อต่อไป เหมือนเดิมค่ะเอาผม แย่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดปุ่มนี่ Maprang จะกดปุ่มตรงนี้เพราะว่าปุ่มฝั่งเนี้ยคือมันจะหมุนออกใช่ไหมแล้วก็กดไป เนี่ย มันจะมีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาทุกคนมันจะมีแค่2ปุ่มมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นอะมันง่ายอยู่ เนี่ยประมาณ10 ถึง 15 วิแล้วก็นับไปนั่งฟังเพลงอะไรเพลินๆน่ะทุกคนคือ มันสะดวกแล้วมันใช้ง่ายมันถูกใจที่สุดแล้วตั้งแต่เคยมีเครื่องลอนผมมา Maprang เคยมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบแกนแล้วเราต้องหมุนมือเองอ่ะนั้น Maprang ใช้ไม่เป็นเลยอ่ะ อันเนี้ย love มากลูกรักนี่เป็นยังไงง่ายไหมเราว่าง่ายอยู่นะเนี่ย เป็นยังไง2อันแล้ว เสร็จไป2อันแล้วอ่ะแล้วก็เอาผมข้างบนเราลงมา จึ๊ง Maprang ข้างบนนี่ก็จะม้วน3อัน แบ่ง3อัน พยายามม้วนจากข้างหลังมาก่อนนะคะเพราะว่าข้างหน้าถ้าเราทำม้วนเสร็จตรงนี้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ แล้วก็จับ ช่อมาแบบพอดีนะทุกคนไม่ใช่แบบจับมาหนาๆนะไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่แบบจับมาบางซะเหลือเกินอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้ เนี่ยแล้วเราก็เอาผมสอดเข้าไปในเครื่องแล้วเราก็กดปุ่มให้มันหมุนออกไปข้างนอก นี่เป็นยังไงเป็นยังไงถ้าใครอยากได้แบบให้โคนมันอยู่ใกล้ๆแล้วก็เอามาใกล้ๆหัวก็ได้นะแต่ว่า Maprang ชอบให้มันแบบ ลอนแค่ปลายๆแบบ volume อ่ะไม่ชอบให้มันขึ้นมาลอนตรงเนี้ย นี่แล้วเราก็เอาออก ติ้ง ติ้งสวยงามแล้วก็เอาไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะคะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ นี้ นี่ เราก็จะเอาฝั่งนี้ แล้วก็หมุน นี่ง่ายมาก เรากดค้างไว้นะ อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบกดครั้งเดียวนะ คือกดค้างไปเลย นี่ แล้วก็อ่ะ ถ้าเป็นยังไง อ่ะ ต่อไปเป็นอันข้างหน้าแล้วนะคะ อันข้างหน้าเราก็จะลอนให้มาถึงตรงนี้หน่อยเพื่อให้มันเว้าโค้งออกไป ผมใส่เข้าไป กดออก นี่ พยายามเอาลอนเข้ามาใกล้ๆ มันจะเริ่มลอนตั้งแต่ตรงนี้ แต่ถ้าเราออกไปไกล ถ้าเราอยากให้ลอนมันอยู่แบบไกลเราก็ดึงออกไป แต่ว่า Maprang ชอบอันข้างหน้า Maprang จะพยายามทำให้มันใกล้แถวๆเนี้ย ให้มันเว้าออกไป ปึ้ง ติ๊ง นี่เห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมัน เราปล่อยไว้เลย โอเค เนี่ยเราก็เอาอันเนี้ยมาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มัดผมออกครึ่งหัว เหมือนเดิมค่ะ ช่อล่าง Maprang จะทำแค่2อัน นี่ แล้วก็แบ่ง2อันอย่างนี้ แล้วเราทำอันหลังก่อน เราทำพยายามที่จะทำอันหลังก่อนนะ มันจะง่าย โอ้ทรงผมทรงอะไรเนี่ยทุกคน โอ้โอ้บังหน้า <laughs> อย่าพยายามให้มันโดนหูหรือโดนคอนะ มันใช้เพลินจริงๆ แต่พยายามนะทุกคนมันร้อนมากอะแล้วก็เอาผมใส่เข้าไปอย่างนี้ เอาผมเข้าไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทุกคน เราต้องพยายามไว้ข้างหน้าอย่างนี้ปึ๊บ ในนี้คือหมุนออก นี่เห็นไหม อันนี้หมุนเข้าเราอย่างนี้เลย ดึบเข้าไป ง่ายมาก นับไป1 ถึง 15 วิ ดึงตะแดง เป็นยังไง เสร็จแล้ว แป๊บเดียวเอง มา อันนี้ก็เหมือนเดิมจ้า นี่ใส่เข้าไป แล้วก็กดให้มันหมุนออก แค่นี้ ง่ายมากชีวิต อ่ะ คลายออก นี่เป็นยังไง สวย แต่ว่ามันร้อนคอทุกคน <laughs> มันร้อนอยู่นะ ถ้าแบบเราเอาไปข้างหลังอะพยายามใส่เสื้อที่มันแบบปิดมิดชิดคอหลังนิดนึง แต่ว่าวันนี้ Maprang ข้างหลังมันก็ว้าวๆแบบเหมือนข้างหน้าเลย มา อันนี้เราก็เอาช่อหลังก่อน สอดเข้าไป กด นั่น กดผิดกดถูกแล้วทุกวันเนี้ย หมุน หมุน เราก็พยายามตั้งเครื่องให้มันตรงๆนะคะ แล้วก็หมุนแบบนี้ ง่ายไหมเนี่ย อีกมือนึงอ่ะทำอะไรก็ได้ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นก็ได้ อ่ะ เอาออก พยายามดึงออกนะคะ แบบนี้ ไม่ใช่แบบคลี่ออกอย่างนี้ มันไม่ได้ เสร็จแล้วก็เอาไปไว้ข้างหลังเหมือนเดิม ทีนี้เราก็มาแบ่งอีก2อัน จริงๆผมคนอื่นนะเขาอาจจะม้วนแค่3ช่ออะทุกคนแต่หัว Maprang เมม้วน5ช่อ <laughs> 5ช่อเลย จุกๆไปเลย นี่แล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงลงตึ๊บ ดึง ควันเริ่มออก ตึ๊บใส่เข้าไป หมุน อันนี้เอาขึ้นมาให้มันใกล้ๆหน้าหน่อย เพราะว่าตรงเราต้องอยากให้ตรงนี้มันเว้า ให้มันเว้าออกใกล้หน้า เสร็จแล้วดึงออกติ๊ง เนี่ยทุกคนเวลาม้วนเสร็จใหม่ๆอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนอาจจะยังมองภาพมันไม่ออกว่าแบบเฮ้ย ไม่เห็นสวยเลยทำไมมันเป็นหลอดอย่างนี้ทำไมมันดูแบบไม่เป็นธรรมชาติเลยทำไมมันไม่สวยอย่างที่แบบพูดไว้ตอนแรกอะไรเงี้ย อันนี้คือมันยังไม่เสร็จ เราก็จะทำการสางออกไปเลย อันนี้ก็คือให้ดู จะเป็นแบบทุกคนเห็นไหม เป็นยังไง แบบนี้มันก็ดูแบบเหมือนเราตั้งใจใช่ปะเออจริงๆแหละเนี่ย เหมือนเราตั้งใจทำมันแบบว่า ตั้งใจเกินอ่ะ แล้วก็ทำการสางไปเลย นี่ แล้วก็เอาหวีมาหวี นี่ เห็นไหม ขนาดหวีแล้วมันยังเด้งดึงอ่ะ ทุกคนดูลอนดิ ดึงดึงปะ นี่เห็นไหม อยากให้มันคลายขนาดไหน อยากให้คลายเยอะก็หวีเยอะ อยากให้มันคลายน้อยก็หวีน้อย นี่ เป็นยังไง แต่ว่ามัน อันนี้มันทำเสร็จใหม่ๆเฉยๆทุกคนมันเลยเป็นแบบนี้ ถ้าผ่านไปสัก แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะคลายยิ่งกว่านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขั้นแบบคลายน่าเกลียด ไม่ได้คลายแบบยีงอๆมันก็ยังเป็น ทรงเป็นแบบอย่างน้อยๆก็เป็นคลื่นๆอยู่ เป็นคลื่นๆดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยทุกคนเราจะมารีวิวที่ทำผม อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาประมาณ 400-500 อะประมาณเนี้ยเราซื้อมาช่วงโปรด้วย ถามว่ามันกองแก๊งไหม มันไม่กองแก๊งนะคะ มันเป็นพลาสติกแบบดีๆเลยอะคือมันไม่กองแก๊งอะคือเป็นพลาสติกแข็งๆหนาๆ วันนี้เราก็จะมารีวิวแค่นี้แหละค่ะ วิธีการทำผม นี่แหละค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำที่ทำผมประมาณนี้ ว่าเราทำผมยังไงเพื่อนๆที่เคยถาม หรือใครที่เคยเห็น Maprang แล้วอาจจะสงสัยแหละว่า เอ้ยอีนี่มันทำผมยังไงว่ามันใช้อะไรทำผมว่าอะไรเงี้ย Maprang ใช้เครื่องนี้แหละ เนี่ย เครื่องนี้เลย เครื่องเดียว ไม่เคยใช้เครื่องอื่น เครื่องนี้เครื่องเดียว เพราะว่ามันมีคนถาม Maprang เยอะแหละ ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวการทำผมเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า Maprang ใช้เครื่องอะไรทำใช้ยังไง วิธีการทำ Maprang ก็บอกไปในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าใช้ยังไงกดตรงไหนผมเข้าเยอะกี่ช่ออะไรอย่างเงี้ย Maprang ก็บอกไปหมดแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ Maprang ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Maprang ทำช่องต่อไปนะคะ คลิปหน้าอาจจะเป็นความสวยความงามอีกก็ได้ หรือจะเป็นน้องเหมียวเหมียวก็ได้ รอติดตามชมในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย